พระธิดาผู้สิริโฉมงดงาม ชื่อว่าพิกุลทอง เป็นบุตรของท้าวสนุราช และนางพิกุลจันทรา โดยตัวพิกุลทองมีผมกลิ่นหอม และมีดอกพิกุลทองร่วงออกจากปากทุกครั้งที่พูด อยู่มาวันหนึ่ง พิกุลทองไปเล่นน้ำกับนางกำนัลที่ท่าน้ำ ขณะนั้นมีพญาแร้ง ซึ่งเป็นใหญ่ในเขานินทกาลา บินหาอาหารผ่านมา พบสุนัขเน่าลอยอยู่ จึงเข้าจิกกิน เมื่อเห็นพญาแร้งจิกกินสุนัขเน่า เกิดความทุกข์ รู้สึกอาเจียน และได้ด่าทอพญาแร้งไป เมื่อเป็นเช่นนั้น พญาแร้งจึงมีความรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ออกอุบายแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม เที่ยวไปในเมือง ระหว่างทางพบกระท่อมของสองตายาย จึงทำทีว่าเป็นกำพร้าผลัดบ้านเมือง มาขออาศัยอยู่ด้วย ยายไม่รู้เล่ห์กลของพญาแร้ง ก็อุปการะไว้ หวังจะฝากผีฝากไข้ยามชรา จนพญาแร้งออกอุบายเข้าป่าเพื่อเก็บผักมาขาย เมื่อไปถึงกลางป่า ก็เนรมิตเงินทองเต็มกระเช้าหาบกลับมาให้ตายาย อ้างว่าพบสมบัติฝังไว้ที่กลางป่า ตายายจึงมีฐานะที่ร่ำรวยขึ้น จากนั้นพญาแร้งอ้อนวอนให้ตายายไปสู่ขอพิกุลทอง ท้าวสนุราชโกรธมาก สองตายายคิดจะอาจเอื้อมไปสู่ขอบุตรสาว จึงคิดจะลงโทษให้สาสม สั่งให้ทำสะพานทองจากบ้านมาถึงพระราชวังภายใน3 วัน หากทำไม่ได้จะประหารชีวิต พลบค่ำพญาแร้งบินกลับไปเรียกบริวารที่เขานินทกาลา แปลงกายเป็นมนุษย์มาช่วยสร้างสะพานทองไปจนถึงพระราชวัง ท้าวสนุราชเห็นสะพานทองดังกล่าว ก็เข้าใจว่าพญาแร้งเป็นผู้มีบุญบารมี จึงให้อภิเษกสมรสกับบุตรสาวอยู่ในเมืองสนุราช เมื่อเวลาผ่านไป5 ปี พญาแร้งได้ออกอุบายพาพิกุลทองลงสำเภาเพื่อไปเยี่ยมบิดามารดาที่บ้านเมืองของตน เมื่อสำเภาแล่นมาถึงหาดแก้ว พญาแร้งบินไปเรียกบริวารที่เขานินทกาลา ให้มากินคนบนเรือ ขณะนั้นแม่ย่านางผู้รักษาเรือสำเภาได้เนรมิตแยกเสากระโดงเรือให้เป็นที่ซ่อนตัวพิกุลทอง และบอกนางว่าจะได้พบคู่ครอง ซึ่งจะเป็นผู้ช่วยเหลือพากลับไปยังบ้านเมืองอย่างปลอดภัย พิกุลทองจึงเขียนเรื่องราวของตนลงพระอบเพื่ออธิษฐานลอยน้ำ
จนวันหนึ่ง พระพิชัยมงกุฎ โอรสของท้าวสังสินชัยกับนางสุพรรณ แห่งเมืองพระมงกุฎพบผอบผมหอมลอยน้ำมา จึงออกตามหาเจ้าของผอบ ขณะเดินทางนางยักษ์กาขาวเห็นพระพิชัยมงกุฎก็มีใจให้ อยากได้พระพิชัยมงกุฎเป็นสามี จึงเนรมิตบ้านเมืองขึ้นที่ริมแม่น้ำ แล้วแปลงกายเป็นสาวงามหลอกให้พระพิชัยมงกุฎหลงเชื่อว่าคือพิกุลทองเจ้าของผอบที่ลอยน้ำมา หลายวันต่อมา พระพิชัยมงกุฎรู้ความจริงว่าเป็นนางยักษ์กาขาวแปลงกายมา จึงเป่ามนต์สะกด ไว้แล้วแล่นเรือสำเภาออกตามหาพิกุลทอง จนเข้าเขตแดนของพญาแร้ง เห็นสำเภาจอดอยู่หลายลำ ภายในนั้นมีกองกระดูกเรียงราย กับเนื้อความที่เขียนไว้ในผอบ จึงเร่งค้นหาจนพบพิกุลทอง จากนั้นได้ต่อสู้และฆ่าพญาแร้งตายแล้วพาพิกุลทองไปยัง เมืองพระมงกุฎ ส่วนนางยักษ์กาขาวเมื่อคลายจากมนต์สะกดก็ออกตามหาพระพิชัยมงกุฎ รอเวลาที่จะปลอมตัวเพื่อเข้าไปในเมืองพระมงกุฎ
เวลาผ่านไปหลายปี พิกุลทองมีโอรสกับพระพิชัยมงกุฎสองคน ชื่อว่าเจ้ารักและเจ้ายม วันหนึ่งพิกุลทองและพระพิชัยมงกุฎพาทั้งสองไปเที่ยวชมดอกไม้ในป่า นางยักษ์กาขาวรู้เห็นดังนั้นจึงเนรมิตบัวดอกใหญ่และซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ นางพิกุลทองมีความหลงใหลในความงดงามของดอกบัว จึงเอื้อมมือไปเด็ด นางยักษ์กาขาวจึงฉุดพิกุลทองลงไปใต้น้ำ ตีด้วยกระบองแล้วสาปให้เป็นชะนี ส่วนตนเองแปลงกายเป็นพิกุลทอง ร้องเรียกให้พระพิชัยมงกุฎช่วยดึงตนให้ขึ้นจากน้ำ พระพิชัยมงกุฎโกรธที่เจ้ารักบอกว่าพิกุลทองไม่ใช่แม่ แม่ที่แท้จริงเป็นชะนี จึงขับไล่เจ้ารักเจ้ายมและทิ้งไว้ในป่า เจ้ารักพาเจ้ายมตามชะนีได้และอาศัยเก็บดอกพิกุลทองที่ร่วงหล่นจากปากนางชะนีนำไปแลกซื้อข้าวปลาอาหาร ฝ่ายแม่ครัวออกจากวังไปจ่ายตลาด พบกับเจ้ารักเจ้ายมจึงนำความไปแจ้งแก่นางสุพรรณ นางสุพรรณให้พาเจ้ารักเจ้ายมเข้าไปในวังเพื่อสอบถามถึงต้นสายปลายเหตุ และบอกพระพิชัยมงกุฎว่านางยักษ์กาขาวแปลงกายเป็นพิกุลทอง พระพิชัยมงกุฎจึงให้เจ้ารักเจ้ายมพาไปซุ่มดูชะนีในป่า เมื่อรู้ความจริงแล้ว พระพิชัยมงกุฎจึงพาโอรสทั้งสองไปหาชะนีพิกุลทองและถามวิธีแก้คำสาป ชะนีพิกุลทองบอกว่าต้องใช้เลือดนางยักษ์กาขาวมาอาบร่าง พระพิชัยมงกุฎจึงให้เสนานำนางยักษ์แปลงมาที่อุทยาน ออกอุบายให้นางนอนหลับ สั่งให้เพชฌฆาตฟัน แล้วนำเลือดไปรดร่างชะนี นางพิกุลทองจึงได้กลับเป็นมนุษย์
จากนั้น ระหว่างที่นางพิกุลทองพร้อมพระพิชัยมงกุฎและโอรส เดินทางไปเยี่ยมท้าวสันนุราช นางยักษ์กาสุวรรณน้องของนางยักษ์กาขาว คิดจะแก้แค้น จึงใช้กระบองฟาดเรือสำเภาแตกทำให้นางพิกุลทองพลัดกับพระพิชัยมงกุฎและโอรส แต่พระสมุทรช่วยนางขึ้นฝั่งได้ เมื่อเดินทางเมืองยักษ์ของท้าววิรุณจักร ท้าววิรุณจักรคิดจะได้นางเป็นชายา แต่นางไม่ยินยอม จึงส่งนางไปเป็นทาสทำงานในครัว ทางฝ่ายพระพิชัยมงกุฎ เมื่อขึ้นฝั่งแล้ว พร้อมกับเจ้ารักเจ้ายมก็ออกเดินทางร่อนเร่ไป จนมาพบธงซึ่งนางพิกุลทองได้ทำไว้เป็นเครื่องหมาย และได้พบกับนางนกสาลิกาทำรังอยู่บนต้นไทรบอกข่าวว่าพิกุลทองได้เดินผ่านทางนี้มา7 วันแล้ว พระพิชัยมงกุฎก็ติดตามไปทางที่นางนกสาลิกาบอก ระหว่างทางได้พบกับพระดาบส และพระดาบส ทำนายว่าจะต้องสู้รบกับนางยักษ์และจะได้เป็นคู่ครอง พระดาบสมอบแหวนวิเศษให้พระพิชัยมงกุฎและบอกให้เดินทางไปตามทิศบุรพา ไม่นานทั้งสามคนก็เข้าเขตเมืองเวรุจักร ฝ่ายนางอรุณวดีธิดาของท้าววิรุณจักรเที่ยวชมบุษบาในอุทยาน ขณะนั้นพระพิชัยมงกุฎและเจ้ารักเจ้ายมแอบซุ่มดูอยู่ จึงใช้แหวนวิเศษแปลงกายเป็นนกสาลิกาสามตัว พร่ำเพร่อเจรจาเป็นที่ถูกใจนางอรุณวดี ที่ให้คล้องจับตัวได้ง่าย นางอรุณวดีนำนกสาลิกาทั้งสามตัวเข้าไปเลี้ยงในวัง เมื่อได้เข้าไปอยู่ในวังแล้ว พระพิชัยมงกุฎก็คืนรูปเป็นมนุษย์ และได้นางอรุณวดีเป็นชายา กระทั่งเกิดการสู้รบกับท้าววิรุณจักร ท้าววิรุณจักรพลาดพลั้ง ถูกศรสิ้นชีวิต พระพิชัยมงกุฎอธิษฐานแผลงศรไปขอให้พระวิษณุกรรมลงมาเนรมิตเมรุทอง ปลงศพท้าววิรุณจักร พระพิชัยมงกุฎกับเจ้ารักเจ้ายมพำนักอยู่ในเมืองเวรุจักร และยังไม่คลายโศกเศร้า เพราะความคิดถึงพิกุลทอง ฝ่ายพิกุลทองรู้ข่าวว่าท้าววิรุณจักรถูกมนุษย์ทั้งสามฆ่าตาย สังหรณ์ใจว่ามนุษย์ทั้งสามน่าจะเป็นพระพิชัยมงกุฎและเจ้ารักเจ้ายม จึงออกอุบายอาสาเป็นผู้ทำอาหารคาวหวาน และแอบใส่ดอกพิกุลทองลงไป ในขณะที่พิกุลทองได้พบพระพิชัยมงกุฎและเจ้ารักเจ้ายม ต่างก็โศกเศร้าเสียใจสิ้นสติ เมื่อฟื้นคืนสติแล้ว พระพิชัยมงกุฎให้นางอรุณวดีทำความรู้จักกับพิกุลทอง นางอรุณวดีโกรธแค้นที่พระพิชัยมงกุฎยกย่องพิกุลทอง จึงใส่ความพิกุลทองว่าเคยเป็นเมียพ่อแต่ทำตัวไม่ดีถูกขับไล่ไปทำงานในโรงครัว พิกุลทองพิสูจน์ตัวเองด้วยการลุยไฟ แต่ด้วยความดีของพิกุลทอง เหล่าเทวดาต่างโปรยปรายดอกไม้ ทิพย์ลงมากองไฟในทันที
เมื่อพระพิชัยมงกุฎทราบความจริง จึงลงโทษนางอรุณวดีที่ใส่ร้ายพิกุลทอง นางอรุณวดีเสียใจผูกคอตายแต่นางกำนัลช่วยไว้ได้ทัน มารดาของนางอรุณวดีเกลี้ยกล่อมให้นางยอมอ่อนน้อมต่อพิกุลทอง ส่วนพิกุลทองไม่ถือสาเอาความกับเรื่องราวที่ผ่านมา จากนั้นทั้งสองโอรสและสองพระเทวีก็อยู่อย่างมีความสุข ไม่มีความทุกข์ใดๆ ด้วยความรักสามัคคีกัน